ไหว้พระขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์กินเจเสริมบุญบารมี ศาลเจ้าพระซัมโปเก็งหรือศาลเจ้าพระซัมโปก๋ง ขอเชิญร่วมงานพิธีเปิดศาลเจ้าหลังใหม่ และงานถือศีลกินเจประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนื่องในวันที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นพิธีเปิดศาลเจ้าพระซัมโปเก็งหรือศาลเจ้าพระซัมโปก๋งหลังใหม่ถนนกัลปศาสน์ชุมชนหลังวัด Huaiyod ได้จัดให้มีพิธีถือศีลกินเจ โดยมีกำหนดจัดงาน เจ็ด วัน เจ็ด คืน เริ่มตั้งแต่วันที่ แปด ถึง สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีพิธีการดังนี้ วันที่ แปด มิถุนายน เวลา เก้านาฬิกาเก้านาที คณะนำจีนจากวัดโพแมน เจ้าวาดจีนวัดศรีราชา พระสงฆ์จีนสวดเจริญพระพุทธมนต์และถวายพุทธบูชา เวลา สิบนาฬิกา พิธีเปิดศาลเจ้าหลังใหม่ โดยพระเดชพระคุณ พระพรหมจริยาจารย์ เจ้าคณะใหญ่หนใต้ เจ้าวาดวัดกะพังสุรินทร์ พระอารามหลวง และคณะนำจีนจากวัดโพแมน เจ้าอาวาสจีนวัดศรีราชา พระสงฆ์จีนสวดชัยมงคลคาถาแบบจีน เวลา สิบเอ็ดนาฬิกา ถวายภัตตาหารเพล เวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา พิธีโยคะตันตะเปรตปรีอุทิศ หรือพิธีพ้อท้อกง และทิ้งกระจาด วันที่ เก้า มิถุนายน เวลา เก้านาฬิกาเก้านาที พิธียกเสาเต็งโก เวลาตอนกลางคืน รับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ วันที่ สิบ มิถุนายน เวลา แปดนาฬิกา พิธีบวงสรวง โดยพราหมณ์เทืองสายพัทลุง เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที พิธีเลี้ยงทหารพระ เวลา สิบเก้านาฬิกาเก้านาที พิธีพุทธาเทวาภิเษก โดยเกจิอาจารย์สายตรัง เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบเก้านาที พิธีฝ่ายจีน โดยสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากศาลเจ้าต่างๆ วันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน เวลา สิบเก้านาฬิกา มหรสพสมโภช หนังตะลุงศักดิ์พินโยดาวรุ่ง ตะลุงบัณฑิต วันที่ สิบสอง และ สิบสาม มิถุนายน เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไป มหรสพเฉลิมฉลอง โดยมโนราทวัชชัย ศิษย์โรงครู วันที่ สิบสี่ มิถุนายน ซึ่งเป็นวันคล้ายเทวสมภพองค์พระซัมโปก๋ง เวลา เก้านาฬิกา พิธีถวายเครื่องสักการะต่อองค์พระซัมโปก๋ง และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในศาลเจ้า ตอนกลางคืน พิธีส่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ภายในงานจัดให้มีพิธีสวดมนต์เช้า เย็นตลอดงาน และเปิดโรงทานตั้งแต่วันที่ แปด ถึง สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สวมหน้ากากอนามัยรักษาระยะห่างล้างมือปลอดภัย ห่างไกลโควิด สิบเก้า ตลอดเทศกาลถือศีลกินเจ